เอาละฮะ สวัสดีครับผมมะเหนือและนี่ก็คือเกม Call of Duty Warzone วันนี้เราจะมาทำการสอนวิธีการปลดล็อกสกินปืนทอง ไปดูกันเลย โดยอย่างแรกเนี่ยคือเราต้องเลือกก่อนว่าเราอยากได้ปืนไหนในการทำสกิน แล้วก็ปั้นเลเวลปืนให้ตันก่อน เพราะไม่งั้นจะไม่สามารถปลดล็อกสกินได้ จากนั้นไปที่ปืนที่ต้องการ แล้วก็ไปที่ gunsmith ไปที่ customize โดยสกินเนี่ยต้องทำให้ปลดล็อกอย่างละ10อัน ครบทั้งหมด10อัน งงไหม ผมยังงงเลย
Nope.
ก็คือต้องปลดล็อกสกินทุกสกินนั่นเอง ทุกอันเนี่ยต้องเต็ม10หมดเลย โดยอันแรกเนี่ยวิธีการทำก็คือ การยิงศัตรู800คน ยิงอย่างเดียวเลย800คน ส่วนอันที่2เป็นการยิง headshot ก็คือการยิงหัวของศัตรูนั่นเองจำนวน125คน ส่วนอันที่3เป็นการ crouching crouching ก็คือการนั่งแล้วก็ยิงโดยการกดตัว C นั่นเองจำนวน160คน อันที่4คือการ hip fire hip fire ก็คือการยิงโดยไม่ต้องขึ้นศูนย์เล็งหรือว่าไม่ต้องคลิกขวานั่นเอง โดยจำนวนการยิงก็คือ75ตัว ส่วนอันที่1 2 3 4 5 อันที่5เป็นการยิง long shot ก็คือการยิงระยะไกลนั่นเอง โดยต้องยิงทั้งหมด100ตัว อันนี้ไม่ยากมากเท่าไหร่ อันที่6คือการเมาส์ การเมาส์ก็คือการเข้าไป cover ในที่กำบังต่างๆ อย่างเช่นกำแพงหรือว่าที่กั้น พอเราเข้าไปใกล้ๆที่กำบังแล้วเนี่ย มันจะมีปุ่มให้เราทำการเมาส์ได้ โดยแต่ละคนเนี่ยจะตั้งค่าปุ่มไม่เหมือนกัน โดยของผมเนี่ยจะเป็นที่เมาส์5พอกดเมาส์5ปุ๊บมันจะทำการประทับปืนไปที่ กำแพงหรือว่าที่กั้นนั้นๆทำการ cover มันจะทำให้เราสามารถยิงได้นิ่งขึ้น โอเค ต่อไปอันที่ 7 อันที่ 7 เป็นการ แต่งอุปกรณ์ปืนทั้งหมด 5 ช่อง แล้วก็ทำการยิงศัตรูนั่นเอง โดยต้องฆ่าจำนวน 180 ตัว ต่อไปอันที่ 8 อันที่ 8 เป็นการ Shortly after reloading ก็คือการ reload แล้วก็ทำการยิงทันทีนั่นเอง โดยต้องยิง 50 ตัว ทริคง่ายๆก็คือตอนที่ว่าเราอยู่ใกล้ศัตรูเนี่ยพอเราเห็นศัตรูปุ๊บให้เราทำการหลบก่อนหรือว่าทำการ cover แล้วก็ reload แล้วก็ออกมายิงเลยนั่นเอง อาจจะทำให้ง่ายขึ้น โอเค ต่อไปอันที่ 9 อันที่ 9 เป็นการไม่ใส่ อุปกรณ์แต่งปืนเลยนั่นเองก็คือเปล่าๆแบบนี้ เปล่าๆโดยไม่แต่งอะไรเลยนั่นเอง แล้วก็ทำการยิงศัตรู จำนวน 110 ตัว โอเค ต่อไปอันสุดท้าย อันสุดท้ายก็คือการฆ่าศัตรู 3 ตัวโดยไม่ตายจำนวน 35 ครั้ง อันนี้ไม่จำเป็นต้อง triple kill ก็ได้ โอเค พอเพื่อนๆทำครบ skin 10 อย่างให้เต็ม 10 ทุกอันเนี่ย ก็จะสามารถปลดล็อก สกินปืนทองได้ทันทีนั่นเอง โอเค ก็จะได้ปืนทองสวยๆไปใช้ยิงกัน จบไปแล้วกับวิธีการทำปืนทอง ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกินนมนะครับ ไร